ตัวนี้จะเป็นงานตัวนะคะลูกค้าผ้าร่อง ต่อชายระบายเป็นงานผ้าชีฟองค่ะคุณพี่จ๋ามีเชือกนะคะ เราจับมัดเอวให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้อกใหญ่ หกสิบบวกบวกใส่ได้พลอยสูงร้อยหกนะคะลูกค้าจ๋าสิบเจ็ดนำให้นะดูพร้อมตัวอย่างได้เลยค่ะ ตัวนี้อกใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้อกที่เหมาะใส่ สี่สิบหก ขึ้นไป จนถึงอกนะคะลูกค้าขาหกสิบบวกบวกเลยแม่ อก หกสิบบวกบวกหกสิบ เจ็ดสิบ เลยเอวนะคะ หกสิบ เจ็ดสิบ ความยาวค่ะคุณแม่จ๋าน้องจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด นิ้วสะโพกเป็นเมตรเลยแม่สะโพกเป็นเมตรเลยค่ะลูกค้าขาใส่นะคะลูกค้าขานี้เลยจะใส่นะคะนุ่งนะคะลูกค้าขานี้เลยเป็นงานผูกเชือกก็ได้ ใครที่สนใจเนาะดูดีแบบนี้นะคะแอบแบบว่าเซ็กซี่เล็กน้อย แต่มันไม่ได้แบบว่าเห็นชัดขนาดนั้น มันเป็นแบบว่าเบอร์เบอร์คุณแม่ ตัวนี้นะคะลูกค้าขาใครสนใจอกใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้รับตัวนี้นะแม่นะใครรับรุ่นนี้ให้พิมพ์รหัสดอเด็กสองสี่สามดอเด็กนะคะลูกค้าขานี้เลยสองสี่สามกันได้เลยค่ะคุณแม่จ๋าไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ใส่ดูเข้ารูปเข้าทรง รุ่นนี้นะคะลูกค้าใครสนใจนะแม่เนาะความยาว ห้าสิบแปด นิ้ว ราคาจึ้งใจอก หกสิบ เอาไปเลยจ้ะคุณพี่ พิมพ์รหัสดอเด็กนะคะสองสี่สามจ้ะพลอยสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ คุณตะตุ่มไม่รากพื้นค่ะคุณแม่จ๋าแต่ใส่ออกงานใส่ปาร์ตี้ก็ได้ค่ะคุณพี่แล้วแต่คุณพี่เลย ใครอยากได้งานเดรสยาวๆไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ ขออนุญาตแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะดอเด็กสองสี่สาม